มาถึงก็เจอเลยเนี่ย
ครับ
โอ้คิดว่าไม่น่าเจอนะเรามีแต่ว่าที่ผ่านมาสงครามเย็นมาตลอดแต่นี่สงครามจริงเลยนะ
สงครามจริง
ก็คือเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย
ฮามาสซึ่งตอนนี้ไม่ใช่อิสราเอลกับฮามาสแล้ว
ส่งผลกระทบโดยตรง สิ่งที่ก็กลัวตอนนี้ก็กลัวว่าจะบานปลายเป็นสงครามภูมิภาค
มันขยายวง ครับ ครับ
อาหรับ
ตอนนี้ทั้งจอร์แดนทั้งลิเบียทั้งอะไรจะเข้ามาร่วมแล้ว
ทั้งอิหร่านอะไรแล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
นะแล้วก็ฝั่งโลกตะวันตกสหรัฐยุโรปอีกเราไม่รู้ว่า
มัน ซึ่งตอนนี้ดูท่าทางโลกตะวันตกหลังจากที่อิสราเอลไปบุกกาตาร์ไปบุกใน
ครับ
เวสต์แบงก์เนี่ยก็ทำให้แบบว่าไปบุกโดยที่ไปถล่มเนี่ยนะทำให้ตะวันตกก็เริ่มเงียบๆขึ้นนะ
ครับ สงครามท่านนายกก็ยอมรับนะ
ครับ
สงครามแนวโน้มจะขยายวงกว้างไม่ใช่ระหว่างผู้ขัดแย้งสองฝ่ายแต่ขยายวงกว้างไประดับภูมิภาค
ครับ
เนี่ยสิ่งนี้ตอนนี้ถือว่าด้านหนึ่งก็ประเมินแล้วว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กละ
นะ
ไม่ใช่แค่สองประเทศละแต่มันเรื่องของบานปลายเป็นเรื่องของภูมิภาคแรงงานที่ไปโดยไม่ถูกต้องเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่กว่าคือ
เรื่องใหญ่กว่าคืออะไร
เราต้องพยายามเสาะหาให้ได้ว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนเพราะ
ตอนนี้เข้าเมืองเขาผิดกฎหมายไปใช้แรงงานเป็นแรงงานผีนะ
น่าจะมี
แบบผีน้อยในเกาหลี
เกาหลี
รีบกลับมารัฐบาลให้อภัย
คือมันมีตัวเลขก็ประมาณ 29,000 30,000 นะอันนั้นคือตัวเลขอย่างเป็นทางการนะแต่แน่นอนครับเราเชื่อว่า
ครับ ทางการ ไม่เป็นทางการอีกเท่าตัวหนึ่ง
เท่าไหม
เท่าตัว
โอ้แต่เท่านี้เป็นปัญหาของรัฐบาลเลยเป็นปัญหาของประเทศเลยนะ
ครับ
ต้องเป็นปัญหาอันแรกเลยสงครามนี้ยังเป็นปัญหาอยู่แล้วก็เรื่องของการตอนนี้นายกก็ลุยเรื่องช่วยตัวประกันต่างๆประชุมคุยประเทศต่างๆ
ครับ ครับ แต่ต้องบอกนะว่าอันนี้เห็นใจนายกนะและก็กระทรวงต่างประเทศไม่ใช่ว่าสิ่งที่ตัวนายกหรือกระทรวงต่างประเทศไปกำหนดได้
ครับ โอ้
เพราะมันเป็นปัจจัยภายนอก
บางตัวแปรมันเป็นปัจจัยเหนือการควบคุมแต่ก็เห็นความพยายามทั้งท่านนายกรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ ครับ
และก็หน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยพยายามคุยทุกที่เพื่อช่วยตัวประกันของไทยมากที่สุดต่อไปเรื่องของเศรษฐกิจไทย
ใช่ ครับ
คือเศรษฐกิจไทยต้องบอกว่าไอ้นี้ก็อีกตัวแปรสำคัญหนึ่งก็คือว่า
ครับ
นอกจากปัญหาภายในแล้วกำลังซื้อของเราเนี่ยข้างนอกเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดี
ครับ
นะครับ
recession ทั้งโลก
ไอ้นี่ก็เป็นห่วงอยู่ยิ่งเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดบานปลายขึ้นมาแน่นอนครับที่อิสราเอลหรือว่าที่ฮามาสปาเลสไตน์น้ำมันไม่มี
ครับ ครับ ไม่มี
แต่ว่าถ้าเกิดบานปลายภูมิภาคล่ะ
อ๋อมีแน่นอน
เกิน100 เหรียญเนี่ย
นะครับและที่สำคัญก็คือว่าทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกไม่มั่นใจ
ครับ
ที่จะมาที่รัฐบาลคิดว่ารายได้หลักจะมาคือท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
มันจะลดลงด้วย
ตอนไตรมาส 3เนี่ยแบงก์ชาติเขาประเมินนะว่ากิจกรรมในภาคบริการเนี่ยฟื้นนะต่อเนื่องตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ นี่เห็นไหม นักท่องเที่ยว
ตอนนี้เรายังหวังตัวนี้นะแต่ส่งออกยังไม่ใช่
ขีดเส้นใต้
ภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมทรงตัวส่วนอุปสงค์ในประเทศทั้งการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยชะลอตัว
ตลอดเพราะเขารอความมั่นใจในเศรษฐกิจโลก
อุปสงค์ในประเทศการบริโภคการลงทุนภาคเอกชน ชะลอตัว
ครับ
เสถียรภาพด้านเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลง
ลดลงดิเพราะคนไม่ใช้ตังค์เนี่ย
เลยขึ้นดอกเบี้ยแต่ขึ้นดอกเบี้ยนะตลาดแรงงานยังฟื้นตัวต่อเนื่อง สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมที่เพิ่มขึ้นจากทั้งภาคบริการและภาคการผลิต
โดยรวมยังไม่ดี
ใช่
โดยรวมยังไม่ดี
แต่ว่าคนไทยฐานะแย่ลงในรอบ10 ปีมีเงินฝากไม่ถึง 5,000 บาท
เอาแสดงว่าพี่วีไม่ใช่คนไทยดิ
ใช่
มีเงินฝากเกิน
ครับนี่สะท้อนว่าฐานะไม่ยังคนไทยโดยรวม
ครับ
ยังไม่ดีเท่าไหร่มันสะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจ
ครับคนไทยตอนนี้อุแวะอุแวะมาเป็นหนี้ 580,000
ครับทั้งฝั่งของแบงก์ชาติที่เกาะติดเรื่องของเศรษฐกิจมาตลอดหากมีการปรับลดลงอันนี้พูดถึงไอ้เรื่องของเงินดิจิตอลนะฮะ
ครับ
ตอนนี้กำลังแนวโน้มที่จะปรับอัตราลงจาก 560,000 อาจจะเหลือ 400,000 หากมีการปรับลดงบประมาณสำคัญในโครงการเงินดิจิตอลคงมีผลต่อตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ
ครับ 400,000
GDP ที่ประเมินไว้นะครับในปี
ครับ
67 ให้ปรับลดลงนี่ต้องดูต่อไปว่า
ครับ ก็ทำให้เป้าหมายของคุณเศรษฐานะครับว่าเศรษฐกิจจะโต 5% ตลอด 4 ปีเนี่ย อาจจะไม่เป็น